หนึ่งร้อย sub แล้วเหรอ โอ้ไฮโย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมกับพวกผม Torumari กับ อ่าหนึ่งร้อย sub แรกนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ผมที่ติดตามมาถึงทุกวันนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบดีใจมากนะครับ ผมที่มีคนดูแบบค่อนข้างเยอะนะครับ ก็สำหรับหนึ่งร้อย sub แรกเนี่ยมีคนดูอ่าคลิปผมไปประมาณ สองหมื่น คนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษนะครับ ที่ผมจะทำมาเพื่อแจกของรางวัลหนึ่งร้อย sub แรกของผมแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปแรกของผมที่ทำเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับ map อ่าโจโจ้ใช่ไหมครับ ก็ผมจะมาแจกของรางวัลที่มันเกี่ยวกับโจโจ้แล้วกัน ของรางวัลที่ผมจะแจกก็คือเป็นอ่าตัว อ่า Stand ใน Roblox นะครับ สำหรับ Roblox ที่จะมาแจกในวันนี้ก็คืออ่า Roblox MAP Project JOJO นะครับผมเพราะว่าคลิปแรกของผมผมทำเป็นแบบนั้นนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เตรียมการมาแบบเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นอาทิตย์นะ โอเค ก็สำหรับ Stand ตัวแรกเนี่ยมันมีชื่อว่า The World นะครับ ก็สำหรับ The World เนี่ยนิสัยก็ ไม่รู้สิ ผมจำไม่ได้นะครับ อ่าสำหรับใครที่ได้ไปก็ สุ่มเอาเองแล้วกันนะครับ ตัวที่สองก็ The World เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าผมสุ่มได้ตัวซ้ำนะ นิสัยอันนี้ก็ลืมเหมือนกันนะ สำหรับตัวที่สามก็คือ Rumble นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่า Rumble หน้าตาเป็นไง ผมก็จะทำการขึ้นรูปให้นะครับผม ก็นิสัยเออผมก็บอกไว้ก่อนอตอนนี้เลยนะครับผม สำหรับ Stand ที่ผมจะแจกเนี่ยผมไม่รู้นิสัยทุกตัวเลยนะครับ เพราะว่าลืมนะครับ โอเค ตัวที่สี่ก็คือ Rumble นะครับ ก็ มันซ้ำอะครับ จะให้ทำไงได้ ก็มันสุ่มได้ตัวเดิมนะครับ ตัวที่ห้ามีชื่อมีชื่อมันเรียกยากนะครับ ผมขอเรียกชื่อย่อแล้วกันนะคือ เอส โอ ดี นะครับ ย่อมากๆ <laughs> สำหรับตัวนี้ใครที่ไม่รู้จักนะครับ ผมก็จะขึ้นรูปไว้ ในคลิปเลยนะครับ สำหรับตัวสุดท้ายเนี่ย ถือว่าเป็นรางวัลใหญ่ได้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่ไม่ใช่รางวัลใหญ่สิ มันเป็น Stand ที่ค่อนข้างจะหาง่ายนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวฟิลนะครับสำหรับตัวที่หกก็ มีชื่อว่า Rolling Hand นะครับ สำหรับไอ้เจ้า Rolling Hand เนี่ยจะเป็นการผสมผสานกับ ไอ้เจ้าลูกบอลที่อยู่ในภาคห้านะครับ กับอ่า The Hand ที่อยู่ในภาคสี่นะครับผม ก็จะกลายเป็น Rolling Hand นะครับ สำหรับตัวนั้นก็เวลสิบเรียบร้อยอ่าสำหรับตัวที่แจกของผมก็มันจะเวลศูนย์กันหมดเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามผมมาจนถึงหนึ่งร้อย sub นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาอธิบายวิธีการได้ของรางวัลในกิจกรรมเลยนะครับผม สำหรับของรางวัลในกิจกรรมเนี่ยวิธีการได้คือทำตามสามข้อของผมนะครับ สามข้อนี้มันเป็นอะไรที่ easy มากๆเลยนะครับผม สำหรับข้อแรกก็คือคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะครับ ข้อที่สองบอกชื่อเฟซหรือไม่ก็ Discord นะครับ สำหรับ Discord ผมก็มีอยู่นะ ผมแนะนำให้ไปเข้า Discord ของผมนะครับ ผมจะได้เข้า ผมจะได้แจ้งกิจกรรมง่ายๆนะครับผมสำหรับข้อที่สามก็คือบอกเหตุผลที่อยากได้นะครับ และก็ Stand ที่ตัวเองอยากได้เหมือนกันนะครับ โอเค สำหรับเวลาหมดกิจกรรมนี้ก็คืออวันที่ สามสิบเอ็ด เมษายนนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันนานเกินไปหรือเปล่านะ ผมก็อยากให้มีคนมาคอมเมนต์มาร่วมกิจกรรมเยอะๆนะครับผม โอเคสำหรับคลิปพิเศษในวันนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าอยากให้คนอื่นมาร่วมกิจกรรมด้วยเนี่ย ก็สามารถกดแชร์ไปในกลุ่มต่างๆได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ